วันนี้นะครับริชชี่เขาอยากจะมาเป็นเชฟขนมหวาน
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็อยากทำขนมให้ยูชิม
อ่า
แต่ว่ามันจะต้องเป็นขนมที่ไม่ธรรมดา
รอดไหม
ตอนนี้คือมันเหนียวมากๆเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ขนมของเราแนะนำว่าให้มาซื้อที่พี่เฟิร์นนะคะ
โห
มันมันไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ มันมีกุหลาบแล้วก็มีกลิ่นลิ้นจี่
จริงเหรอ
ชิ้นแรกติดใจชิ้นต่อไปติดคอ
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ ร้านสองสี่หกเก้าทับเก้าค่ะ
ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย
มาทำขนม
ใช่เพราะวันนี้นะครับริชชี่เขาอยากจะมาเป็นเชฟขนมหวานเพราะว่าช่วงนี้ยูดูคลิปทำอาหารบ่อยไง
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็อยากทำขนมให้ยูชิม
อ่า
แต่ว่ามันจะต้องเป็นขนมที่ไม่ธรรมดา
เพราะว่าตั้งอยู่อย่างนี้แล้ว
เราจะเอาส่วนผสมของชาริชชี่ไปทำขนมค่ะ
อ่า
แล้วเราก็ได้พี่เฟิร์นมาเป็นผู้ช่วยเรา
ใช่พี่เฟิร์นนี่คือจริงๆต้องบอกพี่เฟิร์นเนี่ยเขาเปิดร้านขนมที่นี่เนาะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนสำคัญของพวกเราสองคนมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะเราต้องพูดถึงเขาดีๆหน่อยถ้าวันไหนเขายุ่งทำขนมอยู่เงี้ยเงินเดือนนี้ของเราก็จะช้าหน่อยนะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่
<laughs> เราก็จะเหมือนอดอยากปากแห้งแต่ถ้าเดือนไหนพี่เฟิร์นไม่ได้ทำขนมอะไรเงี้ยเราก็จะล่ำซำ
พี่เขาทำเร็วอยู่แล้ว
อ๋อ ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไง นั่นไงนั่นไง อ้าว เออไม่น่าอามเลยไม่น่าอามคือจริงๆคือจริงๆพี่เฟิร์นเนี่ยเปิดเปิดร้านที่นี่มานานยัง
ไม่นานมากใช่ไหมคะ
เปิดมาได้เอ่อสองปีสามปีแล้วลูก
อ่าใช่แล้วคือต้องบอกว่าพี่เฟิร์นเนี่ยเขาเคยส่งขนมให้เราด้วยใช่ปะที่มันเป็นวาฟเฟิลอ่ะ
สามปีนาน ใช่ใช่ใช่ที่เรากินวาฟเฟิลแล้วก็กินขนมสี่เหลี่ยมๆน่ารัก
อืมแล้วตอนนั้นพี่โน้ตส่งมาเราก็กินเราก็คิดว่าเฮ้ยคงซื้อมาฝากเราแน่เลยคงไม่ใช่แบบคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยแล้วพอชิมเฮ้ยอร่อย
ใช่ อร่อย
นะดี
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เขาจะทำขนมอร่อยอร่อยให้ยูชิม
มา คิดชื่อเมนูหรือยัง
เดี๋ยวไปคิดก่อน เดี๋ยวเราทำเสร็จก่อนค่อยว่ากัน เขาจะเข้าไปเตรียมตัวใส่ถุงมือแล้วก็ทำขนม
โอเคได้เลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าขนมฝีมือริชชี่จะเป็นไงฮะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ก็จะได้ชิมขนมฝีมือริชชี่ใช่ไหม
ใช่ ปกติคือสั่งมากินอย่างเดียวแต่เขาชอบกินขนมหวานมากเลยนะฮะผมเห็นเขานั่งดูคลิปพวกทำขนมอะไรเงี้ยตลอดจะอร่อยหรือไม่อร่อยต้องรอดูครับ
นี่ค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่เฟิร์น
สวัสดีค่ะ
นี่หนูพร้อมแล้วค่ะ ช่วยแนะนำได้ไหมคะว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไร
วันนี้เราจะทำ cute pound cake ที่เป็น rose tea ซึ่ง
อื ม
เราเอาชาของน้องริชชี่มาทำหอมมากๆ คือมันเป็นชากุหลาบลิ้นจี่เนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยแบบเอามาทำขนมที่เป็นจำพวกที่เอาไว้ทานกับ high tea ได้
อื มเราจะเริ่มจากอะไรดีคะ
ลอง เอ่อ เริ่มจากตีเนย เนยจืดให้ริชชี่ทำ <laughs> รอดไหม
ได้ <laughs> ทำเองเอ้ย
อ่ะ ขึ้นไหม อ่ะ
อืม
ขึ้น ขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
รุนนะเนี่ย
โอ้โอ้มันแข็งแรงอยู่นะคะ
วน ค่อยๆวน
โอ้ ว้าไม่ง่ายเลยนะคะ กลัวว่ามันเด้งออกด้วย
ใช่ ต้องกดนิดนึง
อะไรลูกหนูหนูหนูเมื่อกี้หนูเกรงหรือเปล่า
เราทยอยใส่น้ำตาล ริชชี่ก็
ได้ค่ะ
ทยอยใส่น้ำตาล อ่ะ พี่ช่วยจับ
จริงจริงจริง
อ่ะ แล้วก็วนๆ
เอียงหน่อยไหมลูก
อ่ะ ทีนี้เริ่มจากการแยกไข่
แยกค่ะ
ก็คือตอกไข่ลงไปทั้งฟองเลย แล้วค่อยใช้มือแยก ใช่
อืม ใส่เลยใช่ไหม
ใช่ใส่เลย
อืมอ้าวยังยังยัง
ไม่ละแค่แบบไข่อ๋อแบบว่านี่แค่แค่ไข่นะยังไม่ไปตรงไหนเลยนะ
เออ อ่า ทีนี้เราพักส่วนไข่แดงไว้ แล้วเราจะมาตีไข่ขาว อันเมื่อกี้ เราตีมือแรง ตีให้เป็นฟองเบาๆก่อน แล้วค่อยทยอยใส่น้ำตาลเข้าไป
ใส่ทีเดียวนะลูก
แล้วแล้วเวลาตีให้วนมือไปใน สมมติเรา เราถนัดขวา เราวนไปทางขวาไปทิศทางเดียวกัน ห้ามวนไปวนมา วนไปวนมา มือแรงมันไม่ขึ้น
การตีมาแรงที่ดีคือเราจะต้องดูยอด
ใช่ แล้วทีนี้ก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาล แบ่งใส่สามครั้ง
แรงใส่นะ
ต่ำๆหน่อย
เออใส่ให้ได้สามครั้งให้มันมั่นคงเลย
ขอช่วย
ไม่มั่นใจ
แบ่งส่วนไข่ขาวเข้ามาผสมกับส่วนไข่แดง แล้วก็คนได้เลย
คนให้เข้า
ใช่ อันนี้คือคนให้เข้ากัน แล้วที่เหลือคือค่อยตะล่อม
ว้าว อันนี้คือได้ใช่ไหมคะ
อ่าเราก็เอาที่เหลือ ใส่เข้ามาในนี้
หมดเลย
อ่าใส่ทั้งหมดเลย แล้วก็อันนี้ค่อยๆคน คนเป็นตัว J ใช่ใช่ ทีนี้พอมันเริ่มเข้ากันประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเอาส่วนผสมของแห้งแป้ง
ค่ะ
ผงฟู แล้วก็นี่เลย
ชาลิชี่ค่ะ
ชาริชชี่
มีชาอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ ใช่อ่ะริชชี่ผสมได้เลยค่ะ หมุนไว้ จับไว้
นี่คือช่วงที่สนุกของน้องแล้วล่ะ
แปดสิบกรัมนะ ดูไว้นะ
เออจับตาดูเลยค่ะเพื่อนๆช่วงสนุกของน้องแล้ว
<laughs> อ่า ลองยกมือขึ้นก่อน อ่ายังหกสิบหก หกสิบเจ็ดอยู่ เนี่ยต้องคอยคอยยกมือขึ้น <laughs> ไม่ใช่มือนั้นสิ อ่าเดี๋ยวต่อไปเสร็จแล้วเอาเข้าเตาอบค่ะ ระวังร้อนนะคะ ทิ้งมันไปเลย เออ ทิ้งฝาไปเลย โอเค อันนี้แบบบ้านๆมากๆนะคะ อยู่บ้านทำได้ อ่า ทีนี้รอค่ะ ประมาณ สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกัน <laughs> อันนี้ทำ
ทำไอซิ่ง
ไอซิ่งราดหน้า
มีไอซิ่งน้ำตาลค่ะ แล้วก็มีน้ำลิ้นจี่ แล้วก็มีราสเบอร์รี่ แล้วก็มีเลมอนค่ะ
เราบด
หนูก็จะเติม
บดราสเบอร์รี่
บดแบบนี้เหรอคะ
ใช่ ให้มันเข้าเนื้อ เดี๋ยวน้ำมันจะค่อยๆออกมา ให้มันเข้ากัน
ราสเบอร์รี่ก็จะมีกลิ่นหอม
มันเป็นกลิ่นแบบโทนเดียวอะลิ้นจี่ แล้วก็กุหลาบ
อ๋อ
และที่สำคัญคือสีมันสวย มันเป็นสีชมพู
อ๋อ มันจะกลายเป็นสีชมพู
ใช่
สีธรรมชาติค่ะ
ทีนี้ลองเริ่มใส่น้ำลิ้นจี่เข้าไป สองช้อน
ที่ละหนึ่งสอง
แล้วก็คน
ตอนนี้คือมันเหนียวมากๆเลยนะคะ
ใช่
ใครที่สนใจนะคะ ขนมของเราแนะนำว่า ให้มาซื้อที่พี่เฟิร์นนะคะ
โห
มันมันไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ
อ่า ทีนี้เราลอง เราค่อยๆค่อยๆบีบน้ำมันเลมอนลงมา
ขอบคุณพี่เฟิร์นมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ขนมเรียบร้อยแล้วเรามาแนะนำร้านพี่เฟิร์นกัน
โอเคค่ะ ร้านชื่อ สองสี่หกเก้าทับเก้า Select Cafe and Shop นะคะ อยู่ตรงถนนเพชรบุรีตัดใหม่ใกล้ๆกับทองหล่อ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ด โมงถึง สี่ โมงเย็น ช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะ ส่วนใหญ่จะขายผ่านทางแอปพลิเคชัน อย่าง Grab ไลน์ แมน แล้วก็ ไลน์ Official มาหาที่ร้านได้ แล้วก็มีบริการส่งให้ถึงที่เลยค่ะ
ขอบคุณพี่เฟิร์นมากเลยนะค
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ไปล้างจานก่อนค่ะ
ะ ขอเชิญคุณก็อตอิทธิพัฒน์มาชิมเค้กของเรากันค่ะ
เย้ไหนไหนไหน
ให้ให้ให้ทายว่ามันชื่อเค้กอะไร
<clears throat> เมื่อกี้แอบฟังอยู่อะไรกัมมี่อะไรสักอย่างใช่ไหม
ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันคือพราวเค้ก
พราวเค้กย่อมาจากอะไร
มันทำจากชาเขาใช่ไหม แล้วก็ใส่ลงไปเป็นแบบวัตถุดิบอ่าฮะ
อืม คือมันสีชมพูเพราะว่ามันเป็นชาอยู่หรือเปล่า
โนมันมันคือเป็นสีของราสเบอร์รี่ไม่ได้ใส่อะไรเลย
ไม่แล้วเขาใส่ชาอยู่ตรงไหน
ใส่ในแป้งแล้วก็ใส่ใน
อ๋อ
ครีม
เหรออนุญาตถอดแมสนะฮะผมจะชิม
หรอ ใช่ค่ะ มันมีกุหลาบแล้วก็มีกลิ่นลิ้นจี่
<coughs> จริงเหรอ
ชิ้นแรกติดใจชิ้นต่อไปติดคอ
ลองสิ
เฮ้ยกินดีๆสิ
อุ้ยเห็นใบชาริชี่ด้วยนี่ไง
ใช่แล้ว
ใช่ปะ
ใช่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เอาจริง
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันใหม่มันใหม่
เป็นไง
มันดีนะ
มันได้ไหม
เฮ้ยมันได้เฮ้ยจริงๆไม่เคยกินอันนี้ปกติมันจะเป็นเหมือนแบบพวกเค้กแบบกล้วยหอมอะไรอย่างงี้ป่ะที่มันจะมีกลิ่นแบบปกติที่เราเคยกินอยู่แล้วอะแต่อันนี้มีกลิ่นชาอะ
อ่ะ ใช่มันมีกลิ่นลิ้นจี่กับกุหลาบ
อ๋อเฮ้ยอร่อยอร่อย ดี
แล้วมันไม่หวานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไม่หวานด้วย
มันเป็นชาสุขภาพ
ยังได้กินยังอยู่กินยัง
ลอง ยัง
มา ป้อนเดี๋ยวป้อน อ่ะ อ่ะ อร่อยนะอร่อย
อืม
มันมีรสชาติของชาอยู่
มันหอม
แบบ ชัดมากใช่มันหอมอืม
หอมกลิ่นเหมือนชาเลยอ่ะ
มันดีอ่ะ
พี่ว่าถ้าเกิดกินกับชาหนูแล้วตัดกันอ่ะพี่ว่าพอดีเพราะว่ามันของร้อนแล้วก็มากินตัดอันนี้
อืม ใช่มันต้องกินชาด้วย
เนาะ
กินกับชาริชชี่แล้วก็กินกับอันนี้
ชาร้อนๆอืม
อ่านี่พี่เฟิร์นเขาทำขายนะ ใช่ไหมจบจากเทปนี้คนสั่งเต็มแน่นอนแต่พี่เฟิร์นต้องใช้ชาริชชี่นะ
ใช่ อร่อยมากเลยค่ะ
อืมถ้าเราอยากซื้อชาอยู่นี่ยังไงสั่งได้ที่ไหน
อ่า มีจริงๆมีเว็บไซต์แล้วก็มี
อืม
ไอ จี มี Facebook มี ไลน์ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะแล้วก็
ขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหม
แล้วก็ลองติดต่อดู
แต่ช่วงนี้ยังไม่มีโปรโมชั่นเนาะแต่ปกติมี
มีมี มีเรื่อยๆค่ะแต่ว่าลองเข้าไปดูได้เพราะว่าแต่ละช่วงไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าโปรโมชั่นเนี่ยเขาจะมีของแถม
อืม
แล้วของแถมมาเร็วไปเร็วคือไม่ใช่ขายดีนะฮะทำมาน้อย <laughs> ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ผมเคยกินอยู่ผมเคยกินอยู่คือผมลองเอาไปให้คุณแม่ทานแม่ชอบมากหมายถึงว่าชาลิชี่นะชอบมากใช่
ใช่
<laughs> ไม่เล่นไม่เล่นไม่มีมุก <laughs> ไม่กล้าเล่น แล้วเป็นไงครับวันนี้ลองมาเป็นเชฟรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าเหนื่อย
เป็นกิจกรรมใหม่ช่วงโควิด
ใช่คือตอนแรกแบบรู้สึกว่าเราชอบดูในคลิปมันดูแบบง่ายไปหมดเลย
มันดูง่ายเออเป็นเหมือนกันนะ
แต่พอทำจริงๆมันยากมากแล้วมันก็เหนื่อยมากแบบรู้สึกว่ามันต้องมีสมาธิเพ่งแล้วก็อยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ไหวพออยู่นิ่งเยอะๆเราก็จะง่วงนอนแล้วก็ต้องแบบเหมือนเราเป็นนักกีฬาเราชอบขยับตัวตลอด
คืออืม เราว่ามันอาจจะต้องมี skill นะการทำขนมอะไรเงี้ย
อืมต้องมีสติด้วยอะ
มันดูพี่โก้พี่โก้ทำอาหารเป็นนะเห็นลงทุกวันเลยอะไรก็ไม่รู้ลงเต็มไปหมดเลย
สมาธิ พี่โก้ทำอาหารกินพี่โก้ทำขนมเป็นเมื่อกี้พี่โก้สอนเขาด้วย
เออ ใช่ คือต้องบอกว่าเรื่องการทำอาหารเนี่ยมันเป็น skill เฉพาะตัว
อืม
ใช่ไหมแล้วต่อไปจะทำทำทำอีกไหมหมายถึงว่าพวกขนมอะไรหรือไม่ทำแล้วซื้อกินดีกว่า
ทำไหมทำไหมฮะ
ทำได้ถ้ารสชาติแบบนี้ทำมาเลยเดี๋ยวกินถ้าอยากเห็นริชชี่เข้าครัวแบบเต็มรูปแบบมาตั้งแต่แบบ
แบบทำคนเดียวไม่มีใครช่วย
โหเอางั้นเลยเหรอ
แล้วก็ แล้วก็คนกินต้องกินให้หมด
ได้
เอาแล้ว
ผมชอบ ผมชอบกินอยู่แล้วผมเป็นนักกินอยู่แล้วเอางี้
เอาแล้ว
อี พี ต่อไปอยากเห็นริชชี่ทำอะไรคอมเมนต์มาดีกว่า
ได้ค่ะ
ว่าแบบเป็นเมนูแบบไหนอยากทำให้แบบเป็นอาหารแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยไหม
ได้ค่ะ
แล้วลองดูใช่แล้วเดี๋ยวผมจะเคลียร์กระเพาะมาเลย
ไปฝึกเอานะเนาะ
วันนั้นจะไม่กินข้าวเลยโอเคครับทุกคนฮะเดี๋ยวไปกันก่อนนะครับผมแล้วก็เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมไปแล้วนะฮะบ๊ายบายเจอกันนะครับทุกคน